คลิปนี้นะคะชาก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยค่ะ เป็นนักแข่งรถสาวสวยนะคะ จากทีม Fortezza ของเรานั่นเองนะคะ ทั้งเท่สปอร์ต สวยมีรางวัลการันตีมากมายนะคะ ฝีมือไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราไปเชิญพบกับเขาได้ดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชา
สวัสดีค่ะคุณแนท
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อนละกันเนาะ
ค่ะ
โอเค ชื่อแนทนะคะ กุณิภาอินทรสิรินะคะ ก็เป็นนักแข่งสังกัดทีม
ค่ะ
Fortezza Racing Team นะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่
ทำอะไรอยู่ โตโยต้า
ใช่ตอนนี้เราอยู่
พนมรุ้ง
กันที่โตโยต้าพนมรุ้งที่บุรีรัมย์นะคะก็สนามนี้มีแข่งที่บุรีรัมย์ที่
ค่ะ อืม
ช้าง International Circuit นะคะ เป็นสนามที่
ค่ะ
สอง และสนามที่ สาม ในรายการ โตโยต้ากาซู Racing Motorsport นะคะ
โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะให้คุณแนทเนี่ยไปแนะนำรถเนาะนะคะว่าแต่ละตัวที่ของที่เนี่ยมีอะไรบ้าง
โอเคเดี๋ยวเราพา โอเค เดี๋ยวเราพาไปพบกับรถแต่ละรุ่น แล้วก็ชุดแต่งแต่ละแบบกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะชายืนอยู่กับรถนะคะ โตโยต้า revo prerunner สองพันยี่สิบ ค่ะ สวยไหมคะพี่แนท
สวยมาก
อ่า
ก็ถ้ามองภายนอกเนี่ย
มีอะไรบ้างคะ
ภายนอกก็คือจะรู้สึกว่ามันแบบว่าเท่
ค่ะ
ดุดัน ถ้าดูแบบจากป้ายที่เขาเขียนไว้ก็คือหล่อ
เออ
หล่อเปลี่ยนชีวิตเออ
รอเปลี่ยนชีวิตเลย
จริงๆแล้วถ้าเราแบบว่าเข้ามาในโชว์รูมเนาะ มันก็ถ้ายังไม่มีชุดแต่งมันก็จะแบบเดิมๆโล้นๆ
เดิมๆใช่
ดูแบบว่าเรียบหรูเรียบหรูหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เรียบหรู อ่า
พอมาเป็นมีชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันก็เพิ่มความดุดันความสปอร์ตเข้าไป เท่าที่พี่เห็นก็คือมันจะมีแบบเฉดโทนที่เป็นสีแดงเห็นไหม
ใช่ค่ะเป็นดำแดงค่ะ
ใช่ มันก็จะแบบรู้สึกว่าเท่
เพิ่มความ สปอร์ต
เออใช่
ใช่ค่ะดูเท่ขึ้นมา
ก็จริงๆแล้วไหนน้องชาแบบเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าแบบเออมันมันมันเป็นยังไงบ้าง
ตรงนี้นะคะจากที่รถเดิมเนาะนะคะ ตอนนี้ก็เสริมเพิ่มเข้ามาก็จะมีเป็นเป็นกระจังหน้านะคะข้างหน้า
อ่ากระจังหน้า
อ่าเท่ๆนะคะ ติดตาสติกเกอร์เป็น Fortezza ค่ะ
อ่าฮะ
ส่วนด้านบนนะคะเป็นชื่อชุดแต่งของเราเป็น Mountain X นะคะ ก็เลยมีตรง X ตรงกลางนะ เพิ่มมิติและเพิ่มความโฉบเฉี่ยวขึ้นมาอีกค่ะ
อ๋อโอเค
อ่า
ก็จะแบบว่าอาจจะมีแบบเสริมตรงฝั่งไฟฝั่งไฟฝั่งนี้นิดนึงใช่ไหมสองฝั่ง
อ่า ค่ะเหมือนเหมือนเหมือนกรีดอายไลเนอร์ค่ะที่
อ่าโอเค เป็นแบบความเท่เฉี่ยวโฉบเฉี่ยว
อ่า คมขึ้นมาดูหล่อยิ่งขึ้นนะคะ กับตัวนี้เพิ่มเอ่อคิ้วไฟ เขาเรียกว่าคิ้วไฟเนาะ
คิ้วไฟโอเคเพิ่มคิ้วไฟอันนี้เรียกกาจังหน้า
ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้ก็
ตรงนี้เป็นสกู๊ปหน้า
สกู๊ปหน้านะอ่า
อ่าหรือจมูกข้างหน้ารถนั่นเองนะคะ
อ่าโอเคก็คือเหมือนเหมือนเหมือนรถแต่งหน้าเข้าไปอะ
ใช่ค่ะผู้หญิง
ทำให้มีความเท่
ผู้หญิงแต่งหน้าผู้ชายแต่งรถ
อ่าโอเคใช่ใช่
เหมือนกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อดีกว่าเนาะว่าแบบออกมาเป็นยังไงกันนะคะ
ค่ะ มาดูส่วนด้านข้างกันบ้างค่ะพี่แนท
ใช่เมื่อกี้เราพูดถึงตรงคิ้วไฟไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ด้านข้างก็คือจะตรงจะเป็นตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่าเราเพิ่มคิ้วไฟนะ
แล้วก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปอีกตรงนี้เรียกว่าอะไรคะน้องชา
เป็นคิ้วล้อค่ะหรือว่าเป็นซุ้มล้อนั่นเอง
ใช่ถ้าเราเรียกกันก็คือซุ้มล้อแหละแต่ตรงนี้มันแบบมันวาดมาเหมือนคิ้ว
อ่าเหมือนคิ้วของมัน
อ่า แต่งแบบความเป็นหมุดสีเงินเข้าไปใช่ไหมก็แบบว่า
ใช่ค่ะ ให้ดูมีมิติขึ้นมา
เออดูเท่เหมือนแบบพวกเราใส่เสื้อร็อกอะที่แบบเพิ่มหมุดเข้าไปใช่ป่ะเออมันก็แบบ
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
ดูเท่ขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ
อืมเช่นเดียวกัน
ไล่ไปอีกนิดนึงตรงนี้
ตรงนี้นะก็เป็นติดเป็นสติกเกอร์นะคะของ Fortezza
เพื่อให้มันแบบไม่โล้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มีรูปเป็นแบบภูเขาใช่ไหม Mountain X อ่าโอเค
Mountain ใช่ค่ะเป็นรุ่นของมันเนาะ
ใช่ใช่
Mountain
ข้างล่างล่ะคะน้องชา
อ่ามาดูในส่วนด้านล่างนี้นะคะจะเป็นกาบเอ่อกาบข้าง
กาบข้าง
ใช่
ติดทั้งประตูสองข้าง
ถูกต้อง
หน้าหลังยาวไปเป็น pattern เดียวกันเลย
ใช่ค่ะเพิ่มด้วยสติกเกอร์สีแดงนะคะ
อ่ะ เพิ่มให้แบบดูเท่
เพิ่มความ ใช่ค่ะดูสปอร์ตขึ้นมาดูเท่ขึ้นมา
ดูเท่ ดูสปอร์ตขึ้นมาอีกนิดนึงโอเคโอเคเดี๋ยวเราแบบไล่ไปอีกด้านหลัง
ด้านหลัง
ใช่ว่าแบบมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาให้แบบเพิ่มความเท่ของมันเข้ามาอีกเนาะ
ใช่ตัว
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้เราก็เริ่มไล่มาจากโซนข้างหลังไอ้ข้างหน้า
อ่ะ
ข้างๆแล้วก็มาข้างหลัง
ค่ะ
อันโอเคแล้วก็ไฟด้านข้างตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะน้องชาไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยสวยมาก
อันนี้จะเป็นข้อไฟหลังนะคะเป็นทรงของมันเลยนะคะเป็น Z แบบนี้เลยนะคะตาม
ดูเหมือนเป็นตัว Z เนาะเออเนี่ยมันก็
อ่า ตามรูปแบบเดิมของมันนะคะตรงนี้
ก็มาตัดกับไฟที่เป็นสีแดง
อืมมันเลยดูเท่อีก
เท่อีกแล้วเท่อีกแล้วเออใช่ไหมก็ดูแบบเหมาะเจาะทุกอย่างแบบดูเข้าทรงเข้ารูปหมดเลยลากยาวไปจนถึงด้านข้างด้านหลัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาดูกัน
ด้านหลังเป็นยังไงบ้างคะน้องชาเดี๋ยวขยับมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าอ่ะ
ด้านหลังนะคะก็จะเป็น อ่า เป็นเอ่อตัว X เหมือนเหมือนกันนะคะกับด้านหน้า
อ่ะถ้าเรามองตรงๆอ่าถ้าเรามองตรงๆจะเป็นแบบ
อ่าเขาเรียกว่ากาบท้าย
pattern X
ใช่ค่ะ
อ่าสีดำมา
ถูกต้อง
เพิ่มความดุดัน
อืมตรงนี้เป็น ชื่อชุดแต่งเลย Mountain X นะคะของ
อ่ะ
Forteza ตรงนี้ เพิ่มมีมิติขึ้นมากยิ่งขึ้น
โอเคแต่ว่าพอมาตัดกับชุดแต่งเราขึ้นกันเลยเหมือนมันรับกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็มาตรงนี้อีกนิดนึงเนาะ
อันนี้เป็นสเกิร์ต
เป็นสเกิร์ต
นะคะสเกิร์ตด้านหลัง
เป็นเขาเรียกว่าเป็น step บันได
ใช่ค่ะ
อ๋อก็มาทั้งแบบนี้เลยเหมือนกัน
มาทั้งแบบนี้เลยครอบไปเลยพอดีบล็อกเลยไม่ต้องเจาะตัวรถใดๆเลย
เอออันนี้ก็เป็น full option นะคะของชุดแต่ง Forteza ก็มีทั้งหน้า หลังด้านข้างนี่ครบเลยซุ้มล้อคิ้วล้ออันนี้ก็
ใช่ค่ะครบเลย ก็คือตรงนี้เป็นครบคันเลย
ใช่อันนี้ก็คือในโชว์รูมก็คือติดตั้งให้เราทั้งหมด
ใช่ค่ะถูกต้อง
รถออกมาคือเป็นสภาพนี้เลยสวย
เป็นแบบนี้เลย
เท่แบบนี้
ใช่ค่ะ
อืมโอเค
โดดเด่นมากเลย
ใช่
ด้านข้าง
ให้รู้ว่าเป็นชุดแต่งของ Fortezza เซฟให้กับลูกค้าเราด้วยเพื่อให้มันแบบว่ากันลงกันรอยอะไรอย่างงี้
ต้องค่ะ สีเดียวกับตัวรถเลย
อ๋อโอเคนี่
ถูกต้องค่ะ
รถสีอะไรเราทำให้สีนั้น
ในสีนั้นถูก
แบบชุดเนี้ยมันมามันคาดยาวมาถึงด้านข้างเลยน้องชา
ใช่ค่ะ